<laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมตนต้นหนนะครับผมจากวง MINTS นะครับสังกัด What The Duck นะฮะแล้วก็เป็นนักแสดงสังกัดนาดาวบางกอกนะครับผม ครับจุดเริ่มของ Mint ก็คือว่าคือผมเนี่ยอยากทำหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาก็เลยตั้งชื่อไม่ใช่อันนั้นวงเริ่มมาจากช่วงที่ GTS มีคอนเสิร์ตของ StarTech ตอนนั้นยังเป็น GTS อยู่แล้วก็นักร้องผมก็คือพี่อัดก็คือตอนนั้นก็เหมือนกับว่าได้มีโอกาสได้ไปเรียนร้องเพลงแล้วผมเองก็ได้ไปเรียนร้องเพลงด้วยแล้วก็ได้คุยกันมากขึ้นเรื่องเพลงเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่า taste แต่ละอย่างมันตรงกันแล้วก็เลยตกลงกันว่าจะทำวงด้วยกันนะครับผมแล้วก็ส่วนชื่อวงเนี่ยคนถามมาเยอะมากชื่อวงเนี่ยมาจากว่าคือเรานิยามตัวเองเป็นสีกันผมจะเป็นสีเหลืองแบบถึง personality นะฮะจะมีความเป็นสีเหลืองสดใสอะไรเงี้ยส่วนพี่อัดจะเป็นสีน้ำเงินก็ดูเข้มแล้วก็พอมันสีสองสีเนี้ยผสมกันปุ๊บก็กลายเป็นสีเขียวทีเนี้ยเขียวไหนที่แบบมันเข้ากับแนวเพลงที่เรากำลังทำอยู่ก็แบบเพลงเย็นๆณตอนนั้นนะฮะตอนนี้เพลง Mint เดือดขึ้นเยอะมากแล้วนะฮะก็ฝากเพลงด้วยนะครับถึงเวลาฟังเพลงล่าสุดต่อนะ <laughs> ก็คือพอมันรวมกันก็กลายเป็นสีเขียวเป็นเขียวเฉดเขียว Mint ก็คือแบบตรงกับแนวเพลงที่เราชอบทำอะไรอย่างงี้ก็เลยชื่อวง MINTS ครับแล้วก็ที่เติม S เพราะว่ามี2คนนะครับส่วน Mint Magazine ก็จะเป็น Mint ไม่มี S เนาะแต่ว่าของวงผมจะเป็น Mint แล้วก็มี S ก็วันนี้ก็ Mint Magazine นะครับผม volume ที่ 4 นะครับคอลัมน์ Beauty School นะฮะก็ทาง Mint Magazine นะครับจะมี challenge ให้ผมทำนะฮะโดยการจับฉลากเป็นคำซึ่งผมก็ไม่รู้เป็นคำอะไรนะฮะแล้วให้ผมแต่งเพลงจากคำพวกนี้นะครับก็น่าสนุกมากแต่ว่าก็กลัวขายขี้หน้าเหมือนกันนะฮะ <laughs> ถ้าแบบมนมั่วๆก็นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับเราลองดูเลยไหมฮะเชฟ มาดูกันนะฮะว่าสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้คือ Mint สิ่งนี้คือ Mint คือจริงๆหนังสือชื่อเหมือนวงผมเลยนะครับแต่ว่าวงผมจะมี S นิดนึง Mint นะ วันนี้ ได้มีโอกาส ได้ทำงาน กับหนังสือที่ชื่อเหมือนวงของเรา ชื่อ Mint Magazine และวงที่ผมนั้นทำก็ชื่อ <laughs> ว่า Mint ไม่รู้ว่าทำไม สิ่งที่มีชื่อ ว่า Mint ไม่รู้ ว่าทำไม ฉันจะแต่งว่าอะไร คืออันหลังนี่คือไม่รู้แต่งอะไรก็ฮูฮาไว้ก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณครับโอเคอันนี้นะฮะเป็นคำที่เราจะต้องดู ขวดน้ำได้เมื่อกี้เราเป็นแบบโฟกๆไปแล้วเราจะสนุกสนานขึ้นลองดูนะฮะโอเค one two three four ใจ ปวดใจ ที่เธอมาทิ้งฉันไป ปวดร้าว ที่เธอมาทำฉันเจ็บ แต่แล้ว ตัวเธอ ก็บอกว่า แต่แล้ว ตัวฉัน ก็ทำได้เพียง หยิบขวดน้ำมากินว้าว เพราะปวดใจ เลยต้องกินน้ำเปล่า เพราะหัวใจ รวดร้าวเลยต้องมีขวดน้ำ และฉันเองก็ยังต้องกินต่อไป จากน้ำในขวด ที่เธอให้กัน เย่ อะไรวะเนี่ย ขอบคุณครับผม แอบอุ้ยคำนี้ได้อยู่แอบแอบ มีหลายแอบนะ โอเค ตัวฉัน ได้ทำเพียงแค่แอบมองเธอ จากมุมนี้ ที่มีแต่ฉัน ได้ทำแค่แอบรักเธออยู่แอบมองเธออยู่ทุกวัน ไม่รู้ ว่าเมื่อไร ที่ฉัน จะได้ บอกไป โดยไม่ต้องแอบคิดอยู่คนเดียว พอเถอะ <laughs> ขอบคุณครับผม ครับเพลงชื่อว่าแอบมองดูเธออยู่นะครับซิงเกิลใหม่ครับ อะไรวะเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับลองโหวตดูนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบเลยนะแต่ทุกคนจะชอบอันไหนก็ไม่เป็นไรครับผมยินดีครับก็ดีใจที่ชอบนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ด่าได้แต่อย่าแรงมากนะครับผมก็เป็นคน sensitive <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ก็ตั้งชื่อเพลงให้ผมก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มีนะครับผมครับวิธียูทูบเบอร์ครับ ครับโอเคก็ฝากเพลงถึงเวลาฟังนะฮะซิงเกิลใหม่จากวง MINTS นะครับผมฟังได้ทาง Spotify Apple Music JOOX นะครับผมแล้วก็ MV ดูได้ทาง YouTube ของ What The Duck นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังสั้นๆนะฮะคือวงผมนะครับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับเป็นวงดูโอนะฮะเป็นผมกับพี่อัดซึ่งพี่อัดเป็นนักร้องนะครับผมเป็นมือกีตาร์ก็ถ้าร้องไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับไปฟังเต็มๆได้ดนตรีเต็มกว่านี้เยอะมากๆแล้วก็เป็นพี่อัดร้องซึ่งดีกว่าผมแน่นอน โอ<laughs> เคมา อยากหนี ไปไกล อยากจะผ่านเรื่องร้าย หนีไป ไปจากคนที่เขา ไม่เข้าใจ แล้วทำไมต้องทน เพื่อใคร เคยพยายามเปลี่ยน แต่เปลี่ยนแค่ไหนไม่เคยพอสักครั้งเพราะเขาไม่เคยรับฟัง ว่าสิ่งที่ทำมันไปทำร้ายยอมรับความจริงที่ได้เกิดถึงเวลาที่ต้องเปิดฝืนจนทำให้เราไม่อาจมองหน้ากันสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไปรับฟังมันด้วยหัวใจในวันที่ยังไม่สายไป Yeah I can be the one You can be the one I can be the one You can be the one ขอบคุณครับถึงเวลาฟังจากวง MINT นะฮะก็ฟังเต็มๆเพราะกว่าแน่นอน <laughs> นะครับขอบคุณมากครับผมครับก็อยากฝากนะครับสุดท้ายนะฮะอยากฝากต้นหนกับต้นตะวันนะครับใน Mint Magazine นะครับ volume ที่4นะครับก็นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมกับน้องสาวได้ทำงานด้วยกันได้ถ่ายสื่อด้วยกันแบบจริงจังนะครับรอบนี้คือตอนแรกคิดว่าไม่จริงจังขนาดนั้นแต่ว่าจริงจังมาก <laughs> ก็ผมจะไม่ยอมแพ้น้องนะฮะและน้องก็คงไม่ยอมแพ้ผมเหมือนกัน <laughs> ก็อยากให้ไปสนับสนุนกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ถ้ายังไงก็ถ้าใครมีแล้วหรือว่าไปดูแล้วอะไรอย่างนี้มาแชร์แท็กมาให้ดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับฝากต้นหนกับต้นตะวันแล้วก็ฝาก Mint Magazine volume ที่4ด้วยนะครับ เย้